มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ไม่พึ่งคนอื่นเลย แต่พึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะได้ฟังธรรมของพระองค์ ซึ่งจะทำให้สภาพธรรมะที่ดีเกิดขึ้นนะคะ กระทำกิจของสภาพธรรมะที่ดีเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นกุศลทั้งหลายเนี่ยค่ะก็เจริญขึ้น เพราะมีความเข้าใจที่ถูกต้องว่า แค่เกิดมาแล้วก็ตายไป จะช้าจะเร็วรู้ไม่ได้เลย จะมากจะน้อยจะนานเท่าไหร่ก็รู้ไม่ได้ แต่ต้องไปแน่ จะเอาอะไรไป สิ่งที่มีค่าที่สุดนะคะ ที่อยู่ในจิตก็คือปัญญาและคุณความดี เพราะว่าอกุศลทั้งหลายเนี่ยสะสมมาแสนโกฏิกัปนับไม่ถ้วนเลย เมื่อครั้งพระผู้มีพระภาคยังเป็นพระโพธิสัตว์เราอยู่ไหนนะคะ กับการที่ได้มีโอกาสถึงการได้ฟังพระองค์จากที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้และปรินิพพานไปแล้วเนี่ยค่ะ ถึง 2,500 กว่าปี นานแสนนานนะคะ แต่ความจริงมีและคำจริงที่พระองค์ได้ตรัสไว้ก็ยังอยู่ที่จะทำให้เข้าใจได้